มีไฟครับ ไฟมันอยู่ข้างหลังหนุนเห็นไหม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีกับสองร้อยแปดสิบเก้าคนดู ไม่ไลค์คิดขั้นไปไล่ไม่แล้วครับเอาแม่กดไลค์กดแชร์มาจะป้อยรัฐบาลนำห้าร้อยคนพอวันนี้ ถ้าไปตรงนี้ก็ไปได้นะนั่งตรงนี้ก็ได้มา เออ <coughs> มันมืดนะไม่ต้องดูผมหรอกดูทำไมไม่หล่อครับเบิ้งเอียง เราเบิ้งความปังพุ่น เอาแม่แม่กดไลค์กดแชร์ผมนำ กดไลค์กดแชร์ผมนำอาสวัสดีกับสามร้อยคนดูเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ก่อนผมไม่เห็นคอมเมนต์นี่หรือครับ ใช่ไหมเอ้าเดี๋ยวผมสิพาขอพรเด้อ เปิดแฟลช เปิดจังไหน โอ้เด้อ อันนี้เป็นแม่ย่าเด้อมาจับปิงปองแล้วผมใช้แคปชุด รัฐบาลไทยผมฟันเจ็ดแล้วเดี๋ยวผมใช้แคป ฟันเจ็ดเอามาจับปิงปอง <coughs> แม่ผมว่าเห็นคอมเมนต์เด้อเด้อเดี๋ยวเสียหาว่าบ่บ่อ่านบ่เห็น บ่เห็นอีหลีบ่เห็นครับ บ่ต้องเบิ้งหน้าผมหรอกเนาะเดี๋ยวผมสิจับปิงปองตรงนี้อ่ะ ขอด้วยปูเด้อ ขนมไทยแคบไป ขนมไทยรอบนี้ฟันเจ็ดมากคือกันผมมากคือกันเจ็ดกับสองมันเด่นพอกันแต่วันนี้ขอฟันที่สองครับขอฟันเจ็ดครับสำหรับขนมไทยเอาไปก็ไว้ก้อนเด้อ มาสิจับปิงปองก้อน ไป ปิงปองเด้อขอให้มีสองกับสี่เด้อผู้คนที่ไม่ต้องซื้อหลาย จับทีละหน่วย เอาสามหน่วยจับมาสามหน่วยแล้วนี่ นะแม่จับมาสามหน่วยแล้วขนลุก ออกคือออกจังซี่ละปู มีสี่หนึ่งเด้ออัดสี่หนึ่งแม่อัดสี่หนึ่ง อัดสี่หนึ่งครับใครชอบอาเลขปิงปองแคปครับ เลขปิงปองสี่สามหนึ่งตัดเล่นด้วยอย่าโลภสี่สามสี่หนึ่งสามหนึ่งครับ เห็นไหม รัฐบาลไทยบันนี้รัฐบาลไทยสุดนี้ รอบนี้รัฐบาลไทยฟันไปที่เจ็ดเจ็ดกับสองมีเจาะ เจาะจะมีสามเจ็ดสี่เจ็ดหกสองครับผมสองสี่สองเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองเม็ดเดียวช้อนเดียวให้เจ็ดสองสี่ชอบเจ็ดเก้าแล้วก็สองเก้านะครับแล้วก็ระวังเลขเก้าแปดกับหกเจ็ด อันนี้สิเป็นรัฐบาลครับแม่